คาถาศักดิ์สิทธิ์ท่องเลยไม่มีคำว่าจน ผู้มีบุญเท่านั้นที่จะรู้จะหวงแหนมากๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน คาถาวาจาสิทธิ์ท่องทุกวันจะไม่มีคำว่าจน ใครที่มีคาถานี้ไว้จะไม่เปิดเผยง่ายๆ น้อยคนที่จะยอมเปิดเผย ห้ามท่องเล่นๆเป็นอันขาด เพราะเชื่อกันว่าคาถานี้ท่องแล้วพูดสิ่งใดจะได้สิ่งนั้น มารู้จักที่มาของคาถานี้กันเลยนะคะ บุคคลที่ได้ชื่อว่าไม่รู้จักคำว่าไม่มีในชีวิตนี้ คนคนนี้คือใคร และเพราะอะไรจึงเป็นที่มาของคาถาศักดิ์สิทธิ์นี้ มีเรื่องเล่าว่า มีพระเถระรูปหนึ่งนามว่าพระอนุรุทธเถระเจ้า พระอนุรุทธนี้มีศักดิ์เป็นญาติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะ เป็นพระเจ้าอาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอนุรุทธมีพี่น้องรวมกันสามคน มีพี่ชายหนึ่งคนชื่อว่ามหานามะ และมีน้องสาวอีกหนึ่งคนชื่อว่าพระนางโรหินี ต่อมาเมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว จึงได้เสด็จมาโปรดพระประยูรญาติในกรุงกบิลพัสสุด ซึ่งในครั้งนี้เองที่มีสัตยกุมารที่มีชื่อเสียงหลายพระองค์ออกบวชเสด็จตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งนี้เอง เมื่อพี่ชายของพระอนุรุทธทราบว่ามีราชกุมารหลายพระองค์ออกผนวดตามเสด็จองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ปรึกษากับพระอนุรุทธว่า เราสองคนในตระกูลนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งนะที่ออกบวชตามสัมมาสัมพุทธเจ้า พี่ชายจึงถามพระอนุรุทธว่า ใครจะเป็นคนบวชดี เมื่อพระอนุรุทธได้ฟังพี่ชายมหานามะตรัสถามเรื่องออกบรรพชา จึงได้ถามกับพี่ชายไปว่า เสด็จพี่ การบรรพชานั้นคืออะไร พี่ชายจึงตอบว่า การบรรพชานั้นคือการปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ บรรทมเหนือพื้นดิน บิณฑบาตเลี้ยงชีพตามจิตของสมณะ พระอนุรุทธจึงได้ตอบกลับว่า ถ้าอย่างนั้นเสด็จพี่บรรพชาเถิด น้องคงบรรพชาไม่ได้ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมา น้องไม่เคยลำบากขนาดนั้นเลย เมื่อได้ยินดังนั้น พี่ชายจึงบอกพระอนุรุทธว่า พี่ออกบวช น้องต้องเป็นผู้เรียนรู้เรื่องการงานทั้งหมดนะ พระอนุรุทธกุมารตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยหนุ่ม ก็ไม่เคยได้ทำงานทำการใดๆ ไม่รู้จักคำว่าไม่มี ไม่รู้จักคำว่าการงาน เพราะมีพระประยูรญาติต่างเอาอกเอาใจ จึงไม่รู้ว่าการงานนั้นคืออะไร จึงได้ถามกับพี่ชายว่า แล้วเรียนรู้เรื่องการงานนั้นต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง พี่ชายจึงได้ยกตัวอย่างเรื่องการงานให้แก่พระอนุรุทธกุมารให้ฟังว่า การงานก็อย่างเช่น การทำนา เริ่มตั้งแต่การไถนา การหว่านข้าว การดำนา การเก็บเกี่ยวข้าวขึ้นยุ้งฉาง อย่างนี้แหละที่เรียกว่าการงาน เมื่อพระอนุรุตกุมารได้ยินดังนั้น จึงถามกับกลับเสด็จพี่ว่า แล้วการงานนี้จะต้องทำไปถึงเมื่อไหร่จะสิ้นสุด พี่ชายจึงตอบว่า การงานนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ก็ต้องทำวนเวียนไปอย่างนี้ตลอดหาที่สิ้นสุดไม่ได้ มาถึงตรงนี้ ทุกท่านคิดว่าพระอนุรุตกุมารจะตัดสินใจอย่างไร ระหว่างออกบรรพชากับการอยู่คลองเรือนแบบต้องทำงานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อนุรุตกุมารผู้ที่เกิดมาไม่รู้จักคำว่าไม่มีเลย จะตัดสินใจอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะรู้ว่าอนุรุตกุมารตัดสินใจอย่างไร เราจะมาเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าทำไมอนุรุตกุมารจึงไม่รู้จักคำว่าไม่มี สืบเนื่องมาจากตั้งแต่อนุรุตกุมารประสูติออกมานั้น
ก็ได้รับการดูแลปรนนิบัติเป็นอย่างดี ไม่เคยพบกับความยากลำบากเลย ครั้นเมื่อโตขึ้น เจ้าชายอนุรุตพร้อมพระสหาย ชวนกันไปเล่นตีคลี โดยมีการตกลงกันว่า ถ้าใครเล่นแพ้ ก็ต้องนำขนมมาเลี้ยงเพื่อนๆ ในการเล่นครั้งนั้น เจ้าชายอนุรุตแพ้ถึงสามครั้ง ซึ่งในแต่ละครั้งก็ให้คนรับใช้ไปนำขนมจากเสด็จแม่มาเลี้ยงเพื่อนตามที่ตกลงกันไว้ ในครั้งที่สี่ เจ้าชายอนุรุตก็เล่นแพ้อีก ก็ใช้ให้คนไปนำขนมมาจากพระมารดาอีก จนพระมารดาตรัสสั่งคนรับใช้ให้มาบอกเจ้าชายอนุรุตว่า ขนมไม่มี เจ้าชายอนุรุตผู้ไม่รู้ความหมายของคำว่าไม่มี จึงเข้าใจไปว่าคำว่าไม่มีนั้นเป็นชื่อของขนมชนิดหนึ่ง จึงสั่งคนรับใช้ให้ไปกราบทูลเสด็จแม่ว่า ขนมไม่มีเอามาเถอะ พระมารดาเมื่อรู้แบบนี้ก็เข้าใจได้ทันทีว่า พระโอรสของตนเองนั้นไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มี จึงอยากจะทำให้โอรสของตนเองทราบว่า ความหมายของคำว่าไม่มีนั้นหมายความว่าอย่างไร จึงได้สั่งให้คนรับใช้นำถาดเปล่ามาหนึ่งใบ แล้วก็ปิดฝาด้วยถาดอีกหนึ่งใบ และให้คนรับใช้นำถาดเปล่านั้นไปให้พระโอรส ซึ่งในระหว่างทางที่คนรับใช้ถือถาดเปล่าไปนั้น เทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ซุ้มประตู ก็ได้เกิดความคิดว่า เจ้าชายอนุรุตนี้ได้สร้างบุญบารมีมาแต่ชาติปางก่อน ครั้งที่เกิดเป็นอันธพาลบุรุษผู้ยากไร้ ยากจน เข็นใจ แต่ได้ถวายอาหารที่ตนกำลังจะบริโภค แก่พระปักเจจพระพุทธเจ้า พระนามว่าอาริตะ แล้วได้ตั้งความปรารถนาว่า ถ้าได้เกิดใหม่ ขออย่าได้ยินคำว่าไม่มี ดังนั้นจึงทำให้เจ้าชายอนุรุตไม่รู้จักคำว่าไม่มีในชาตินี้ เทวดาที่สิงสถิตอยู่ จึงได้คิดว่าเราต้องถูกเทพเทวดาผู้เหนืออำนาจเหนือกว่าลงโทษแน่ ถ้าปล่อยให้เจ้าชายอนุรุตนั้นรู้จักคำว่าไม่มี เทวดาจึงได้เนรมิตขนมทิพย์ขึ้นมาจนเต็มถาด เจ้าชายอนุรุตและทัศหายก็ได้เสวยขนมทิพย์ที่มีรสชาติอร่อยเลิศยิ่งนัก ยิ่งพวกเขาไม่เคยได้เสวยมาก่อน เจ้าชายอนุรุตจึงกลับไปต่อว่าพระมารดาว่า ข้าแต่เสด็จแม่ ทำไมเสด็จแม่เพิ่งจะมารักลูกวันนี้เอง วันอื่นๆไม่เห็นเสด็จแม่ทำขนมไม่มีให้ลูกเสวยเลย ตั้งแต่นี้ต่อไป ลูกขอเสวยแต่ขนมไม่มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ขนมอื่นลูกไม่ต้องการ ไม่ต้องทำมาอีก นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เมื่อเจ้าชายอนุรุตขอเสวยขนม พระมารดาก็จะนำถาดมาทำความสะอาด แล้วก็ปิดฝาด้วยถาดอีกใบหนึ่ง ส่งไปให้ทุกครั้ง หมายความว่าพระมารดาจะส่งถาดเปล่าไปทุกครั้ง แต่ว่าเทวดาก็จะเนรมิตขนมทิพย์ไว้เต็มถาดในทุกครั้งไป นี่จึงเป็นสาเหตุที่เจ้าชายอนุรุตไม่รู้จักคำว่าไม่มีเลยในชีวิต เมื่อย้อนกลับไปตรงที่เจ้าชายอนุรุตสนทนากับพี่ชายอยู่ ว่าเรื่องการงานนั้นคืออะไร เมื่อได้ทราบจากพี่ชายว่า เรื่องการทำงานนั้นต้องทำไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ต้องทำวนเวียนไปตลอด ก็เกิดการท้อแท้ขึ้นมา เพราะว่าถ้าอยู่ครองเรือนก็จะต้องทำงานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จึงได้บอกกับพี่ชายไปว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นพี่จงอยู่ครองเรือนเถิด ส่วนน้องจะออกไปบรรพชาเอง เพราะอย่างน้อยๆ ถึงแม้ว่าการบวชจะลำบากกว่าการเป็นฆราวาส แต่อย่างน้อยก็คงจะไม่มีวันที่สิ้นสุด ไม่เหมือนกับอยู่เป็นฆราวาสที่ต้องทำงานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อตกลงกับพี่ชายได้แล้ว เจ้าชายอนุรุตจึงไปขออนุญาตพระราชมารดา เพื่อออกบรรพชาตามเสด็จองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระราชมารดาเมื่อได้ฟังแบบนั้น ก็เกิดตกใจ เอ่ยปากห้ามเจ้าชายอนุรุตถึงสามครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะว่าพระอนุรุตยืนยันที่จะออกบวชให้ได้ ถ้าไม่ได้ออกบวชก็จะอดอาหารจนสิ้นชีพไปเลย หลังจากนั้นก็ไม่เสวยอาหารมาตั้งแต่บัดนั้นเลย จนพระมารดาอดสงสารลูกไม่ได้ และก็ยังมีความคิดที่ว่า อย่างน้อยๆ ถ้าลูกเราได้ออกบวช ยังไงก็ยังมีโอกาสได้เห็นหน้า ดีกว่าปล่อยให้ลูกนั้นอดอาหารจนสิ้นชีพ อีกอย่างหนึ่งก็คิดว่า โอรสของเรานั้นไม่เคยเจอความยากลำบากเลยในชีวิตนี้ ถ้าได้ออกบวชเมื่อเจอความยากลำบาก เดี๋ยวก็สึกออกมาเอง เมื่อคิดดังนี้ พระราชมารดาจึงอนุญาตให้ออกบวชได้ แต่ว่ามีข้อแม้ว่า ถ้าเจ้าชายอนุรุตสามารถไปชวนเจ้าชายภัททยะออกบวชด้วยกันได้ พระราชมารดาก็จะยอมให้บวช เจ้าชายอนุรุตดีใจมาก รีบไปชวนเจ้าชายภัททยะให้ออกบวชไปด้วยกัน แต่ชวนแล้วชวนเล่า เจ้าชายภัททยะก็ยังปฏิเสธ เจ้าชายอนุรุตก็ตามอ้อนวอนถึงเจ็ดวัน
เจ้าชายภัททิยะจึงใจอ่อนยอมออกบวชด้วย พระอนุรุทธเถระเมื่อได้อุปสมบทแล้วก็ได้เรียนกรรมฐานจากพระสารีบุตร จากนั้นก็ได้เข้าป่าบำเพ็ญสมณธรรมจนได้บรรลุพระอรหันต์ท่านได้ตรวจดูสัตว์โลกด้วยทิพยจักขุญาณเสมอ เว้นขณะที่กำลังฉันภัตตาหารเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ พระบรมศาสดาจึงได้ยกย่องชมเชยพระอนุรุทธเถระ ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางด้านผู้มีทิพยจักขุญาณ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวโดยย่อของพระอนุรุทธเถระเจ้า ผู้ที่ไม่รู้จักคำว่าไม่มี จนเป็นที่มาของคาถาวาจาสิทธิ์ หรือคาถาบูชาพระอนุรุทธเถระเจ้า ซึ่งเล่าขานกันมาตั้งแต่โบราณกาลว่า พระคาถานี้สวดแล้วจะมีวาจาสิทธิ์ เป็นพระคาถาอันทรงคุณค่าที่มีมาแต่โบราณ ใครมีไว้ก็จะหวงแหน จึงทำให้คาถานี้ไม่ได้ถูกเผยแพร่ให้แก่ผู้ใด เหตุเพราะว่าถ้านำไปใช้ผิดๆ หรือว่าเผลอพูดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมา ก็จะบังเกิดผลที่ไม่ดีแก่ผู้พูด หรือว่าผู้สวดนั้น ดังนั้น ผู้สวดควรหมั่นทำบุญตักบาตรให้เป็นนิจศีล และสวดคาถานี้อย่างน้อยวันละเก้าจบ ขอเตือนว่าอย่าสวดเล่นๆ ให้ตั้งใจสวดด้วยจิตที่เป็นกุศล หลังจากสวดให้เปล่งวาจาอธิษฐานขอในสิ่งที่ท่านทั้งหลายอยากได้อยากมี แต่มีข้อห้ามว่า ห้ามพูดคำว่าไม่มี หรือคำว่าไม่ได้เด็ดขาด คาถาบูชาพระอนุรุทธเถระเจ้าว่าดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคาถาว่า ไมหังปุตโต ปุญญวากกา พินิหาโรภวิสติ เทวหติ ปาติงปูเรตวา ปูวาปหิตา ภวิสตีติ สิ่งนั้นก็จะพลันอุบัติขึ้นด้วยอำนาจเทพยดาบันดาลให้เป็นไป แต่สิ่งสำคัญคือ หากใครสวดท่องพระคาถานี้ ห้ามพูดคำว่าไม่มี หรือคำว่าไม่ได้ ห้ามพูดสิ่งอัปมงคล ห้ามพูดสิ่งไม่ดี ห้ามนำพระคาถานี้ไปสาปแช่งใคร เพราะว่าสิ่งไม่ดีเหล่านั้นจะย้อนกลับเข้าหาตนเอง ให้พูดแต่สิ่งที่ดี คิดแต่สิ่งที่ดีที่อยากจะได้ แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวท่าน แต่ที่สำคัญไปกว่าการท่องสวดมนต์คาถานั้น คือการประพฤติปฏิบัติตน ทุกคาถาจะได้ผลยิ่งขึ้น หากผู้สวดอยู่ในศีลในธรรม หมั่นทำบุญทำทานเป็นนิจศีล คิดดีพูดดีทำดีต่อคนรอบข้าง มีความกตัญญูกตเวที มีความขยันหมั่นเพียรในการทำงาน สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณประสบผลสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ